Welcome back to Channel สองพันยี่สิบหก สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปชมรถ เอส ยู วี ที่กำลังเป็นกระแสสุดร้อนแรงในไทย ตอนนี้กับเจ้า Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุด ที่เพิ่งเปิดตัวไปสดๆร้อนๆ ต้องบอกเลยว่า Toyota ไม่ได้มาเล่นๆกับรุ่นนี้เพราะดีไซน์ใหม่เครื่องยนต์ใหม่ และเทคโนโลยีที่อัดแน่นจนเรียกได้ว่า คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ เริ่มกันที่ความรู้สึกแรกเมื่อเห็นตัวจริงบอกเลยว่า ว้าว ทันที Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ปรับโฉมให้ดูพรีเมียมและดูดันมากขึ้นตัวถังดูมีมิติที่กว้าง และเตี้ยลงเล็กน้อย ทำให้ภาพลักษณ์โดยรวมดูสปอร์ตขึ้นอย่างชัดเจนกระจังหน้าใหม่แบบมีขนาดใหญ่ผสมกับไฟหน้าเลดดีไซน์ เรียวยาว ให้ความรู้สึกหรูหรา และล้ำสมัยส่วนกันชนหน้าถูกออกแบบ ให้มีเส้นสายคมชัดเพิ่มความมั่นใจในทุกมุมมอง ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่ดูแข็งแรงล้ออัลลอยลายใหม่ ขนาด สิบแปด นิ้ว ช่วยเพิ่มความเท่และความมั่นคงส่วนด้านท้ายปรับดีไซน์ใหม่ ทั้งหมดไฟท้ายแบบเลด signature ที่พาดยาวดูหรูหรา และมีเอกลักษณ์มากขึ้นโลโก้โตโยต้าแบบใหม่ ตรงกลางประตูท้าย พร้อมชื่อรุ่น Corolla Cross ตัวใหญ่บ่งบอกความภูมิฐานอย่างชัดเจน เมื่อเปิดประตูเข้าไปสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือบรรยากาศภายในที่ยกระดับขึ้นไปอีกขั้น วัสดุภายในห้องโดยสารใช้โทนสีเข้มแบบพรีเมียมตัดด้วยเส้นโครเมียม และลายไม้ หรือคาร์บอนขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยหน้าจอกลางขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วแบบลอยตัวรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพ่วงกับระบบเสียง เจ บี แอล รอบคันให้เสียงที่คมชัดสะใจคนรักเพลงแน่นอน เบาะนั่งออกแบบใหม่ ให้โอบกระชับมากขึ้น ปรับไฟฟ้าได้ทั้งคนขับและผู้โดยสารด้านหน้า พร้อมระบบระบายอากาศเบาะหลังยังคงมีพื้นที่กว้างสบายรองรับการพับแบบ หกสิบ สี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของเหมาะทั้งสำหรับครอบครัวหรือคนที่ชอบเดินทางไกลอย่างแท้จริง ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกอุณหภูมิซ้ายขวาช่องแอร์หลังมีให้ครบรวมถึงพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี Type C ทุกตำแหน่งเพิ่มความสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสารทุกคนและอีกจุดที่ต้องพูดถึงคือหลังคากระจก Panoramic Sunroof ที่ให้มุมมองโปร่งโล่งสุดหรูเหมาะกับไลฟ์สไตล์คนเมืองยุคใหม่ ทางด้านขุมพลัง Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก มาพร้อม สอง ทางเลือกเช่นเดิม ทั้งเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดแปด ลิตร และเครื่องยนต์ไฮบริด เจเนเรชันใหม่ ที่พัฒนาให้ประหยัดน้ำมันขึ้นกว่าเดิมถึง สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมแรงม้าที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อยให้การขับขี่ที่ตอบสนองไวขึ้น โดยเฉพาะในโหมดสปอร์ตที่ให้ความรู้สึกเร้าใจแต่ยังคงนุ่มนวลตามสไตล์โตโยต้า ระบบเกียร์ยังคงใช้แบบ ซี วี ที ที่ปรับจูนใหม่ ให้ตอบสนองดีขึ้นเสริมด้วยช่วงล่างที่เซ็ตมาใหม่ ให้ความมั่นคง และนุ่มนวลในเวลาเดียวกันเสียงรบกวน จากภายนอกลดลงด้วยการเพิ่มวัสดุดูดซับเสียงรอบห้องโดยสารทำให้การเดินทางในเมืองหรือออกต่างจังหวัดรู้สึกสบายมากขึ้น ในส่วนของระบบความปลอดภัย โตโยต้าไม่พลาดที่จะจัดเต็มกับชุด Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุด ที่ประกอบด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้าอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน พร้อมหยุดและออกตัวอัตโนมัติ รวมถึงกล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในทุกสถานการณ์การขับขี่ มาพูดถึงราคากันบ้างสำหรับตลาดประเทศไทย คาดว่า Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก จะมีราคาเริ่มต้นราวๆ เก้าจุดแปด แสนบาทสำหรับรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน และรุ่นไฮบริดจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ล้านถึง หนึ่งจุดสามห้า ล้านบาทแล้ว แต่รุ่นย่อยถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลมากเมื่อเทียบกับฟีเจอร์ที่ให้มา โดยรวมแล้ว Corolla Cross สองพันยี่สิบหก คือการอัปเกรดครั้งใหญ่ที่ตอบ